สวัสดีค่ะ แม่แสงค่ะ
สวัสดีครับแม่แสงครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เนาะค่ะ
ครับ
แม่แสงนี่ฝันแล้วว่าสั่นฝันเป็นคลิปที่สองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
คุณแม่ฝันเมื่อใดคุณแม่
ฝันคืนก่อน
ฝันเมื่อคืนก่อนค่ะท่านผู้ชม
อืม
มาตามต่อค่ะ ฝันแนวใดคุณแม่
ฝัน แม่ฝันเห็นพระยังว่าเห็นพระนั่นพระองค์หนึ่งเพิ่นนั่งอยู่นะแม่นั่นว่าสิไปนำเพิ่นจักเพิ่นสิพาไปหยังดอกเพิ่นหังบ่พาไปจักเทื่อเพิ่นก็นั่งซองแต่พระเพิ่นนะนั่งจับพระมาแต่ว่าแม่บ่เห็นดอกพระ
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าเห็นแต่เพิ่นซองพระนะ
ค่ะ
ซองพระซองเบิ่งแต่พระเพิ่นก็นั่งอยู่ในกุฏิเพิ่นแม่ก็นั่งอยู่นอกนั่งถานะ
ค่ะ อืม
นั่งถาเพิ่นอยู่นอก
ค่ะ
แม่ว่าโอ้เพิ่นบ่ไปง่ายดอกเพิ่นมีแต่ซองพระอาจารย์องค์นี่แม่ว่าจังซี่บาดนี้โดนอีหลีเด้เพิ่นนั่งซองพระในความฝันแม่ก็นั่งท่าเพิ่นอยู่หั่นละในความฝันนั่น
อืม ค่ะ อ๋อ นั่งท่าพระอาจารย์
นั่งผาพระอาจารย์
ในความฝันนี่สิไปไส
ในความฝันนั่นว่าจักสิไปไสหากว่าสิไปหากบ่ฮู้ว่าจักสิไปไส
แต่ว่าก็นั่งท่าเพิ่น
นั่งถ่าเพิ่น
อันผู้พระนั่นก็นั่งส่องพระอยู่
ผู้พระก็นั่งส่องแต่พระจังซี่ล่ะจับมาก็ส่องอยู่จังซี่ล่ะผู้พ้ระนั่นก็ได้
โอ อืม
ส่องแต่พระ
พระจักรูป
พระรูปเดียว
พระรูปเดียวเนาะเฒ่าบ่
แม่น พระนั่นก็ก็บ่ทันเฒ่าปานใดสิว่าในระหว่างวัย50
อืม ประมาณห้าสิบปี
ประมาณห้าสิบ
ค่ะ
ปีนี่ล่ะพระนั่น
ค่ะอืม
บาดนี้แม่น่ะ นุ่งเสื้อก็นุ่งผ้าขายาวนุ่งเสื้อแบบแต่งตัวว่าจะไปนำครูบานะ
ค่ะ
แบบแต่งตัวเรียบร้อยนะในความฝันแม่ฝันเห็นพระก็สิตีเป็นหยังล่ะพระ
อืมค่ะ คุณแม่ฝันส่ำนี้บ่คะ
จ้ะ
บัดนี้มื้อคืนนี่ฝันอีกบ่
เมื่อคืนนี่ก็มาฝันเห็นพระอีกฝันว่าพระสององค์เพิ่นเพิ่นเพิ่นย่างนะ ในความรู้สึกนั่นว่าสิไปเผาผี
อืม
สิไปเผาผีแต่ว่าบ่เห็นดอกโลงแต่ว่าหูรู้สึกแต่ว่าสิไปเผาผีบาดนี้แม่ก็ย่างนำก้นเพิ่นนะ
ยังก้นพระอีก
อืมย่างนำก้นพระบาดนี้ก็เลยว่าไปไปฮอดเป็นมันเป็นทางเนาะมันเป็นทางอัน มันเป็นเป็นแยกกันนะ
ค่ะ
เป็นแยกทางนั้นแยกทางนี้นะแม่ก็เลยเอิ้นครูบาสองรูปว่า อันพระอาจารย์คือบ่มาทางนี้ คือไปทางพุ่นแม่ว่าจั่ง้ซี้
โอ ค่ะ
ในความฝันแม่นั่นเพิ่นว่าไปทางนี้ล่ะ
อืม
อัน ไปทางลัดเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าแม่มันบ่ได้ไปนำเพิ่นเดะแม่ยืนแนมเบิ่งเพิ่นไปบาด
อืม แต่ว่าหั้นบ่ได้ไปนำเพิ่น
บ่บ่ได้ไป
ไปคนละทางว่าซั้นซะอืม
ไปคนละทางมันแม่เพิ่นมาทางพี้เพิ่นไปทางพุ่น
ค่ะ
ในความฝันแม่น่ะ
โอ
พ้ระพระสองรูปตัวนี้กับพระนี่สองรูปนี่อยากเฒ่าแน่ได้
อยากเฒ่าแม่นบ่อืม
แม่น สิหกสิบขึ้นอยู่ดอก
ค่ะ
ในในความฝัน
ฝัน ฝันแต่มื้อก่อนเนาะ ฝันแต่มื้อก่อนนี่ฝันเห็นพระ
แม่น อันนี้พระ
รูปเดียว แต่ว่านั่งส่อง
แม่น นั่งส่องพระ
พระ นั่งส่องพระอยู่เนาะค่ะ
แม่น
พระที่ส่องนี่เป็นพระแบบห้อยคอแม่นบ่คะ หรือเป็นพระพุทธรูป
พระพระองค์น้อยๆ
อ๋อ
พระองค์น้อยๆแบบพระเจ้าไปบูชาพระเครื่อง
เป็นพระเครื่องเนาะ
อืม
อืมพระ
มานะ
เป็นพระเครื่อง
เครื่องเนาะ
แม่น
องค์น้อยๆเนาะ
แม่น
บาดนี้ก็มาฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นพระอีก
เมื่อคืนนี่เป็นวันศีลเนาะ เป็นวันศีลวันพระค่ะท่านผู้ชม
แม่น อืม
คุณแม่ก็มาฝันอีก
ฝันเห็นพระ
ฝันเห็นพระอีกคือเก่าแต่ว่าเป็นพระสองรูป
แม่น
ครับ
เนาะค่ะ
พระสองรูป
พระสองรูปแต่ว่าในความฝันนี่ เหมือนคุณแม่นี่สิไปเผาผี
แม่น
เหมือนสิไปเผาผี แต่ว่าบ่เห็นโลงบ่เห็นศพ
แต่ บ่บ่เห็นโลกเห็นโต
อืม
แต่ว่ามันเป็นทางจั่งซี้ล่ะคือหน้าซอยเรือนแม่เนาะ
ค่ะ
มันสิเป็นแยกไปพู้นแยกไปพี้บ้านนี้ว่าแม่ก็เลยย่างไปนำเพิ่นเนาะก็เลยไปยืนว่า
อืม
อันพระอาจารย์คือบ่มาทางนี้ คือไปทางพู้นแม่ว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็บ่มาดอกเราก็ไปทางพู้น
อืม
ว่าเราว่าไปทางพี่เราว่า แม่ก็บ่ไปนำเพิ่นดอก ยืนเบิ่งเพิ่นไป
ค่ะ
บ้านนี้สองรูปเมื่อคืนเนี่ยพระพระสอง
สองรูป
อืม
รูป
เมื่อคืนฝันเห็นพระสองรูป
แม่น
คืนก่อนนี่เห็นรูปหนึ่ง
ค่ะ
เห็นรูปหนึ่ง
อืม เลขนี่ติดอยู่ใกล้กันเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
อาจสิเป็นตัวเดียวกันล่ะ พระนี่
เห็นรูปเดียวก็จริงบ่าวทองพูนแต่ว่าหั้นมีพระเครื่องอีก
ครับ คุณแม่เพิ่นเห็นพระอยู่บ่ในความฝันแม่
ในความฝันบ่
เห็นเห็นบ่ตัวพระเห็นเป็นรูปพระบ่หรือว่าเห็น
พระเครื่อง
บ่บ่บ่เห็นบ่เห็น
แค่เป็นลักษณะเพิ่นนั่งอยู่ซื่อๆนั่งคือจั่งเพิ่นนั่งส่องพระนี่เนาะ
บ่ เพิ่นนั่งส่องพระแต่ว่าแม่บ่เห็นดอกพระ
อืม ครับแสดงว่าบ่เห็นพระบ่เห็นพระเครื่องเนาะคุณแม่เนาะเ
อืม
บ่บ่บ่เห็น
ห็นแต่พระสงฆ์เพิ่นนั่งอยู่คล้ายๆกับว่าเพิ่นนั่งส่องพระแต่ว่าคุณแม่บ่เห็นพระเนาะ
เห็น เห็นแต่เพิ่นนั่งส่องพระอยู่ในอัน
อืมค่ะ
อืม
อันนั้นเพิ่นเป็นกระโจมนะเพิ่นนั่ง
ครับ อื ม ครับ คล้ายๆว่านั่งส่องพระ
อืม
นั่งเบิ่งพระว่าซั่นซะ
แม่น
นั่งเบิ่งพระนั่งอัน
ค่ะ
นั่ง
นี้เนาะ
บาดนี้
พระนั่งส่องพระ
อืม
ถ้าตีเลขเด้บัดนี้ คุณแม่สิตีให้ตัวใด
ฮ้วย
ตามความ ความคิดของคุณแม่
ตามความคิดของแม่บ่พระเนาะคันคือแม่ฝัน
แต่เก่าเคยฝัน
แม่
มันเป็นตัวใด
มันเป็นเก่าเดะคันคือแม่ฝันเห็นพระ
ถ้าแม่ฝันมันเป็นเก้าแม่น
พระเป็นเก่าคุณแม่
แม่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสูงอะนะเพิ่นเป็นพระ
บ่ อืม ค่ะ
เพิ่นเป็นสูเพิ่นเพิ่นสู
คุณแม่คิดว่าตัวใด
ฮ้วย คืนแรกฝันเห็นองค์หนึ่งคืนเมื่อคืนมาฝันเห็นสององค์
ค่ะ
ก็สิว่าจั่งใดล่ะก็สิเป็นเก้าสามหรือเก้าสองก็ว่าได้
เก้าหนึ่งเก้าสองเท่านั้นคุณแม่เนาะ
เก้าหนึ่งเก้าสอง
ขึ้นแรกฝันเห็นพระองค์หนึ่งพระขึ้นสอง
เก้าหนึ่ง
แม่น
ฝันเห็นอีกสององค์
แม่น
เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
ก็จะเป็นเก้าหนึ่งเก้าสอง
อืมประมาณนี้ล่ะเนาะ
คุณแม่สิให้เก้าหนึ่งเก้าสอง
ครับ
แม่น
อื ม
เป็นเก้าหนึ่งเก้าสองนะ
ค่ะ แล้วก็อายุของคุณแม่นำเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับ
อย่าลืมอายุของคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ฝันเห็นแต่พระ
แม่น
อายุจักปีคุณแม่
หกสิบสามสิย่างหกสิบสี่แล้ว แต่ว่าอายุเต็มเต็มมันยังหกสิบสามอยู่นะ
63 อย่าง อ๋อก็ติดอย่างไปนำเนาะ
แม่น
63อย่าง 64 เป็นอายุของคุณแม่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นตีเลขให้จากความฝันก็คือ91กับ92 93เอาบ่
แม่น
ติดไว้คุณแม่
ก็ติดไว้ก็ดีคือกัน
กัน
91 92 93เนาะค่ะ แล้วก็อายุของคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ เป็นตัวเลขในคลิปสองเนาะค่ะ
แม่น แม่น แม่น
ในความความฝันที่สองเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสิตีตัวเลขเพิ่มสามารถตีได้เนาะค่ะ
ครับ
แม่น
คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
พูดคุยกันว่าความฝันของแม่แสงที่เพิ่นฝันสองฝันนี่เนาะ
สองฝันนี่
ฝันเห็นแต่พระนี่
ฝันเห็นแต่พระ
สิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะก็คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันเห็นพระนี่เพิ่นว่าเป็นเลขเก้าเนาะค่ะ
ครับ
บางท่านก็อาจสิว่าเป็นเลขแปดเนาะค่ะบางท่านก็ว่าเป็นเลขเจ็ดค่ะ
แม่น
เพราะว่าแต่ละคนนี่ตีเลขบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะ
ตีเลขบ่คือกันความฝันบ่คือกัน
ค่ะ ค่ะแต่ว่านี่เป็นความฝันของแม่แม่
ครับ ครับ
ความฝันของแม่นี่แม่ให้หลักเก้า
เพิ่นให้หลักเก้าเนาะค่ะ
ครับ
ฝันเห็นครูบานี่
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลักเก้าบาง บางเพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นหลักเก้าบางเพิ่นก็เป็น
ค่ะ
ครับ
แปดเป็นหยังไปจั่ง
ค่ะ
ถ้าคนใดเพิ่นตีเป็น8กับ81
ซั้นนะ
82 83เนี่ยเนาะคุณแม่เนาะผู้ใดเพิ่
แม่นแม่น
ค่ะ
นตีเป็น7กับ71 72 73นี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
คุณแม่เนาะ
ค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่
ครับ
16 สิงหาคม 2567 นี้เนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
จ้า
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ บ่ บ่มี
ค่ะ
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณ
จ้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณแม่แสงครับขอบคุณครับ
าจ้า
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แสงครับผมคลิปที่สองครับผมเป็นคลิปที่สองของแม่แสงงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567เนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขของแม่แสงเมื่อไกมาบ่หลายตัวครับผม เป็นเลขตีจากความฝันเก่าหนึ่งเก่าสองเก่าสามครับผมแล้วก็อายุเนาะครับเนาะ63 อย่าง 64 ปีครับผม แม่แสงเพิ่นฝันอยู่สองคืนครับผมคืนแรกฝันเห็นพระองค์หนึ่งคืนที่สองฝันเห็นพระสององค์ครับผม แม่แสงเพิ่นให้เป็นตัวเลขมาชุดเดียวเนาะครับเนาะฝันเห็นพระพระเพิ่นตีเป็นเก่าครับผมคืนแรกเห็นองค์หนึ่งคืนที่สองเห็นสององค์เนาะครับเนาะเพิ่นให้มาเก่าหนึ่งกับเก่าสองครับส่วนเก่าสามเป็นตัวกันครับผมเป็นตัวกันเนาะครับเนาะเพื่อฝันสองคืนมาร่วมกันเพิ่นว่าครับเอาเก่าสามกันไว้น้ำแน่เพิ่นว่าเป็นเก่าสามเนาะครับเนาะเก่าหนึ่งเก่าสองเก่าสามหกสิบสามอย่างหกสิบสี่เป็นอายุของแม่แสงของเฮาครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปที่ดีตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ